สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ครอบครัว INDEEM ครับ วันนี้ครับยกขบวนสร้างธุรกิจหลังนี้ครับก้าวสู่ปีที่สี่นะครับอย่างมั่นคง และยั่งยืนครับไปกับครอบครัว INDEEM ของเรา เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของเราครับ นำทีมโดยครับคุณก้องอัครนิติพลครับเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านครับประธานบริษัท INDEEM Group จำกัด เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน และรายการโทรทัศน์สื่อนะครับชื่อดังนะครับในเครือบริษัท Mushroom ที วี นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อชั้นนำนะครับของประเทศไทยนะครับโปรเจกต์นี้ครับเป็นโปรเจกต์ของคุณก้องอัครนิติพลนะครับได้สัมภาษณ์นักธุรกิจมามากกว่า สองพันห้าร้อย คน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่มีรายได้หลักล้านถึงพันล้านต่อเดือนเลยนะครับโดยวิสัยทัศน์ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับทั้งในประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้นะครับโอกาสปลดหนี้และสร้างเงินล้านมาถึงมือคุณแล้วครับ คุณก้องอัครนิติพลครับเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ และอย่างที่บอกนะครับว่าบริษัทของเราครับมีผู้บริหารอยู่ด้วยกันนะครับห้าท่านนะครับก็คนแรกก็คือคุณก้องนะครับคนที่สองคือนะครับหม่อมหลวงนะครับพอยศกัลยาณวงศ์หรือว่าคุณตรงนี่เองนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท INDEEM Group จำกัดครับผู้เชี่ยวชาญและบริหารทางด้านการเงินของบริษัทเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังระบบการเงินต่างๆที่มีชื่อเสียงนะครับหลากหลายบริษัทในประเทศไทย แล้วก็อันดับต่อไปครับคุณโจสมภพปั้นศรีนะครับผู้บริหารเทคโนโลยีนะครับสารสนเทศบริษัท INDEEM นะครับกรุ๊ปจำกัด เป็นผู้ที่นะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทและแบรนด์ยักษ์ใหญ่นะครับทั่วไทยโดยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการ dealer นะครับและนำ partner ระดับประเทศเข้าไปอยู่ในองค์กรของบริษัท INDEEM Group นะครับบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับคนต่อไปคือคนนี้นะครับคุณโอมละวีพัฒน์ละวีเผ่าพงศ์นะครับเป็นผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการใน INDEEM Group นะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารงานธุรกิจเครือข่ายจนประสบความสำเร็จครับในระดับพันล้านบาทมาแล้วนะครับทำหน้าที่นะครับในการดูแลระบบทุกภาคส่วนขององค์กรนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ คนต่อไปครับก็อย่างที่บอกนะครับคุณนันนี่พัฒนานันท์นะครับดีรัศมีนะครับที่ปรึกษาและผู้ฝึกสอนงานบริษัท INDEEM Group ครับอดีตนักร้องและนักแสดงระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับมาพร้อมกับประสบการณ์และความรู้ด้านทักษะงานนะครับเพื่อช่วยกับ เพื่อช่วยยกระดับนะครับทุกส่วนในการทำงานขององค์กรนะครับบอกไว้เลยว่าทีมผู้บริหารของเราสุดยอดมากๆและวันนี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับเข้าถึงง่ายนะครับ วันนี้ครับบริษัท INDEEM Group ครับตอกย้ำเลยครับผ่านมาสองปีกว่าๆเนี่ยนะครับออกสื่อชั้นนำในประเทศมาแล้วครับมากกว่าห้ารายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรรามาครับ Today Show ตีสิบ Day นะครับอายุน้อยร้อยล้านก้องสตอรี่นะครับแล้วก็ INDEEM Channel นี่ครับตอบโจทย์เลยนะใครที่บอกว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไม่สามารถไปออกรายการพวกนี้ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัดปัญหาคำว่าแชร์ลูกโซ่ไปได้เลยนะครับ แล้วนี้ครับบริษัท INDEEM Group ครับมีที่ตั้งอยู่ที่นะครับเกษตรนวมินทร์ครับติดกับโรงเรียนเลิศล่าอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับในโครงการ AdWork นะครับทุกคนสามารถไปเที่ยวชมได้นะครับ และที่นี่ครับไม่จำเป็นต้องขายสินค้าไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายแต่ถ้าอยากขายขายได้ไหมขายได้ครับก็ได้เงินเพิ่มนะครับผม เราเป็นเพียงแค่ผู้บริโภคและทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ธุรกิจ และที่สำคัญวันนี้ครับสินค้าที่เราบริโภคก็เป็นสินค้าระดับพรีเมียมมีอยู่สามกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักๆเลยก็คุมสกินแคร์ครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับอุปโภคบริโภคนะครับ แล้ววันนี้ครับทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ครับด้วยเครื่องมือสนับสนุนนะครับการสร้างธุรกิจและขยายธุรกิจนะครับไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับ เรามาที่นี่นะครับคุณมาลองถูกอย่างเดียวเพราะคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับรับรายได้มาแล้วสี่สิบแปดล้านในระยะเวลาเพียงแค่สามปีเท่านั้นเองสูตรสำเร็จคือสูตรหนึ่ง สอง สามครับ หนึ่งครับแน่นอนครับเริ่มครับสมัครเรียนรู้เรื่องขนาดธุรกิจที่เราต้องการรับรายได้ สองนะครับหน้าที่ของเรานะครับก็คือทำนี่นะครับทำทำงานนี่แหละแต่งานของเราสบายหน่อยครับไม่ต้องตากแดดตากลมไม่ต้องตื้อง้อก็ขายทำผ่านระบบออนไลน์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประชาสัมพันธ์นะครับเริ่มต้นนะครับกับคนสองคนเท่านั้นเอง นะครับสามนะครับตามสองคนเนี่ย ให้มาทำสูตรเดียวกับเรา นะครับง่ายๆแค่นี้แหละคุณสามารถรับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านจากสูตรนี้ครับ แล้ววันนี้ครับการเริ่มต้นธุรกิจของเราแน่นอนครับอะไรก็ตามไม่ได้มาฟรีๆแน่นอนแต่การที่เราเข้ามาบริโภคสินค้าหนึ่งคุณได้สินค้าไปใช้เป็นสินค้านวัตกรรมสองคุณได้ธุรกิจสามคุณบริโภคเข้ามาเพียงแค่ครั้งเดียวแต่การจะบริโภคได้ คุณต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้นไปสำหรับคนไทยต้องมีบัตรประชาชนสำหรับต่างชาติต้องมีพาสปอร์ตนะครับ มีแค่นี้ครับผม และก็เลือกขนาดของธุรกิจที่เราต้องการรับรายได้ครับมาดูความคุ้มค่าแล้วกันนะครับเลือกซื้อสินค้าที่ห้าร้อย พี วี ในแพ็กเกจไซส์ เอส พี เนี่ยในชุด สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท คุณสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันเนี่ยถึงวันละ ห้าพันสองร้อย ใครก็ตามที่สมัครไซส์นี้มานะครับและไปแนะนำไซส์นี้ต่อจะได้ค่าแนะนำทันทีสามร้อยบาทเป็นการ Active ของเรานะครับไซส์ที่สองครับคือไซส์ L Premium นะครับรับรายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อวันจากการบริโภคสินค้าเข้ามาในแพ็กเกจไซส์ L Premium ในชุด สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ใครก็ตามที่แนะนำไซส์นี้มาได้คุณก็จะได้ค่าแนะนำทันทีครับ สามพัน บาท ไซส์ที่สามนะครับบอกไว้เลยว่าเป็นไซส์ที่พิเศษสุดๆสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับคือไซส์ L Premium Future หรือว่า แอล พี เอฟ ไซส์นี้รับรายได้สูงสุดต่อวันนะครับ สี่หมื่น บาทต่อวัน ใครก็ตามครับที่แนะนำไซส์นี้เข้ามา ก็จะได้ค่าแนะนำทันทีครับปกติแล้ว สี่พัน บาทเฉพาะพิเศษเดือนนี้เท่านั้นรับไปทันทีเลย หกพัน บาทครับผมถ้าคุณสมัครเข้ามาแล้วคุณไปแนะนำต่อนะครับคุณก็ได้ หกพัน บาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับไซส์นี้พิเศษยังไงนะครับมาดูกันไซส์นี้จะได้หุ้นของบริษัท INDEEM Holding นะครับซึ่งเป็นลูกของบริษัท INDEEM Group นะครับสองร้อย หุ้นและที่สำคัญในชุด สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วลองมาดูครับว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จได้ยังไงที่นี่ครับคุณเข้ามาครับมีบริษัทคอยสนับสนุนมีระบบให้คุณทำตามมีทีมคอยจับมือทำทำคนเดียวมันเสร็จยากทำทั้งทีมดีกว่าประสบความสำเร็จทั้งทีมทุกคนประสบความสำเร็จได้ครับด้วยเครื่องมือสนับสนุนและขยายธุรกิจที่เรามี วันนี้ครับสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ในโลกออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณไม่ทำออนไลน์แน่นอนครับสถานการณ์โควิดแบบนี้คุณไปเจอใครได้นะครับมันเสี่ยงเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะได้จากเราคือระบบช่วยประชาสัมพันธ์ วันนี้ครับเรามี ไลน์ นะครับและ ไลน์ Official ประโยชน์ของ ไลน์ Official สามารถเก็บกักคนได้เป็นหมื่นคนเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ไลน์ ของเราเป็น ไลน์ ปกติเนี่ยนะครับเราต้องปักหมุดไว้ไม่งั้นคนที่เราคุยไว้มันจะหายไปแต่ ไลน์ Official เก็บกักคนไว้ใน ไลน์ Official ครับได้เป็นหมื่นคุณ คุยคนวันเดียวเนี่ยคุยหนึ่งนาทีนะครับสามารถคุยกับคนได้เป็นพันๆคนเลยนะครับเขาเรียกว่าการ broadcast และเราก็ได้ลงข้อมูลต่างๆนะครับไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับใน ไลน์ Application ไลน์ Official นี้นะครับคุณได้ฟรีเราสอนฟรีติดตั้งฟรีครับผม สองครับระบบช่วยประชาสัมพันธ์ของเราคือการสร้างเพจครับ Facebook ของเราเนี่ยแน่นอนครับเราสร้างตัวตนอยู่แล้วแต่เพจของเราเนี่ยจะทำเป็นเพจธุรกิจของ INDEEM ครับ เพจเราเนี่ยโฆษณาตัวหนึ่งหรือว่าคลิปคลิปตัวหนึ่งเนี่ยสามารถดึงคนที่ไม่รู้จักแต่สนใจได้เป็นร้อยเลยนะครับเราทำได้แบบนี้เลยแต่การเริ่มต้นของเราผมบอกว่าคุณเริ่มต้นกับแค่คนสองคนเรื่องคนเราไม่ต้องกังวลแล้วครับเพราะเรามีเพจการดึงคนอยู่แล้ว สามครับ YouTube ครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้พร้อมกลุ่มได้คุณสามารถเรียนย้อนหลังใน YouTube ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ สี่ ครับเว็บไซต์ครับเว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์ของนักธุรกิจ INDEEM ครับจะลงข้อมูลตั้งแต่บริษัทสินค้าแผนการตลาดและคนที่ประสบความสำเร็จไว้เป็นเครื่องมือให้พี่ๆทุกท่านครับ ไป ให้ผู้มุ่งหวังได้ศึกษาข้อมูลสำหรับคนที่พูดไม่เก่ง นะครับ แล้วนี้มาดูตัวอย่างเว็บไซต์ของเรา ทุกท่านจะเห็นใช่ไหมครับว่าเราจะลงไว้ตั้งแต่บริษัทสินค้าแผนการตลาดนะครับ ออกสื่อต่างๆนะครับ แล้วก็คนประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย ก็จะมีช่องทางการติดต่อครับ นี่ครับคือช่องทางการติดต่อเห็นไหม ไลน์ นะครับ เบอร์โทร กด ไลน์ ปุ๊บ เด้งไปใน ไลน์ Official ดูข้อมูลเพิ่มเติมเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถคุยกับเขาในนี้ได้เลย กดเบอร์โทรปุ๊บนับโทรมาหาเราทันทีเลย นี่คือเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในตอนนี้นะครับ ที่เราติดตั้งให้คุณแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นะครับ แล้วนี้ครับ ในการเริ่มต้นกับคนสองคนก็ไม่ใช่เรื่องยาก วันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ในเพจของเราเนี่ย เพจหนึ่งเนี่ย ลงโฆษณาไปตัวหนึ่งสามารถดึงคนได้เป็นร้อย คนที่ไม่รู้จักแต่สนใจ คุณคิดดูสิ ถ้าวันนี้คนที่คุณรู้จักแต่เขาไม่สนใจ คุยยากนะ แต่จะดีกว่าไหมล่ะ ถ้าคนที่ไม่รู้จักสนใจและทักมาหาคุณเอง นั่นแหละครับ คุยง่ายมากๆ นี่คือตัวอย่างคนที่ทักเข้ามาครับ เห็นไหม นี่ครับ นี่ทักเข้ามาแบบนี้เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าเครื่องมือแบบนี้เราสอนฟรี เราติดตั้งให้ฟรี และการเริ่มต้นกับคนสองคนและคนสองคนทำเป็นแบบนี้ องค์กรเติบโตครับ แล้วก็ยั่งยืน ทีมเราเนี่ยสุดยอดนะครับ พี่ๆครับ มาครับ แล้วลองมาดูครับว่า จากการที่คุณได้รับรู้ข้อมูลของบริษัทสินค้าแล้ว แล้วก็วันนี้ครับ คุณมาดูข้อมูลของแผนการตลาด แผนการรับรายได้ของบริษัท INDEEM Group แล้วกัน วันนี้ครับ รายได้ข้อแรกครับ ใช้สูตร หนึ่ง สอง สาม เป็นรายได้แบบการจับคู่ ตัวเรานะครับสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันเนี่ยถึงวันละ สี่หมื่น บาท และที่สำคัญเรายังสามารถเป็นเจ้าของหุ้นของบริษัท INDEEM Holding ครับ สองร้อย หุ้นในไซส์ แอล พี เอฟ สมมุติว่าพี่สมัครมาเป็น แอล พี เอฟ แล้วกัน พี่ประชาสัมพันธ์ไปซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน เป็น แอล พี เอฟ เพื่อรับรายได้วันละ สี่หมื่น เหมือนกัน เพื่อรับหุ้น สองร้อย หุ้นเหมือนกัน เพื่อทำธุรกิจ INDEEM ให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน เราติดตัวได้แค่สองคนนะครับ แนะนำให้ติดตัวคนที่คุณรักคนที่คุณรู้จักไว้ เพราะองค์กรต่อจากนี้จะเป็นคนของเพื่อนของคุณตลอดชีวิตและก็ตลอดไปนะครับ วันนี้ครับ คะแนนติดตัวของไซส์ แอล พี เอฟ มีอยู่ ห้าพัน พี วี นะครับ ห้าพัน พี วี ซ้าย ห้าพัน พี วี ขวา คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือค่าจับคู่รายวันของเรานะครับ เราจะได้ค่าจับคู่ทันที สี่พัน บาท เราจะได้ค่า Active ทันทีครับ หกพัน บาทต่อ หนึ่ง รหัสไซส์ แอล พี เอฟ ซ้าย หนึ่ง คนขวา หนึ่ง คน ชั้นที่ หนึ่ง คุณจะมีรายได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เห็นไหมครับ สุดยอดไหมแค่ชั้นเดียวนะ แค่ชั้นเดียวนะครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับหนึ่งคุณเริ่มเรียบร้อยแล้วสองคือทำคุณประชาสัมพันธ์เริ่มต้นกับคนสองคนเรียบร้อยแล้วสามหน้าที่ของคุณคือตามครับตามสองคนให้มาเรียนรู้เสร็จแล้วก็ไปเริ่มต้นกับคนสองคนให้ได้เหมือนกัน พอเขาไปเริ่มต้นกับคนสองคนครับ แน่นอนครับคะแนนไซส์ L เนี่ยติดตัว ห้าพัน ซ้าย ห้าพัน ขวาเนี่ยเด้งขึ้นมา หมื่นหนึ่ง ซ้าย หมื่นหนึ่ง ขวา คุณจะได้ค่าจับคู่ทันที แปดพัน บาท ไม่ต้องไปมองเพื่อนนะนะมองที่ตัวคุณเองนะครับเพื่อนก็จะได้เหมือนคุณในชั้นแรกนั่นแหละนะครับคุณจะได้ค่าจับคู่ทันที แปดพัน บาทครับแต่คุณจะไม่ได้ค่าแนะนำเพราะสองคนนี้เป็นคนแนะนำมา แต่เราได้ด้วยครับดีไหมครับแบบนี้โคตรดีเลยนะครับเป็นคานผ่อนแรงแล้วนะครับ หลังจากนั้นทุกคนเริ่มต้นกับคนสองคนครับก็ในกรณีที่นะครับคนที่เริ่มไม่ได้ในไซส์ L เขาก็เริ่มไซส์ เอส พี ไซส์ เอส พี จะมีคะแนนติดตัวที่ ห้าร้อย พี วี ครับซึ่งต่างจากไซส์ L อยู่ที่ สิบ เท่านะครับก็คือ ห้าร้อย พี วี กับ ห้าพัน พี วี นะครับก็เท่ากับว่าสามไซส์ S เนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บวก ห้าพัน เป็น หกพันห้าร้อย นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นไซส์ L หมดเลยก็คือ ห้าพัน คูณ สี่ เป็น สองหมื่น คำนวณผลประโยชน์ยังไงก็แน่นอนครับเอา หกพันห้าร้อย เนี่ยนะครับมา balance กับ สองหมื่น โดยตัดจาก สองหมื่น เนี่ยไป หกพันห้าร้อย เหมือนกัน คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าพันสองร้อย ครับ คะแนนที่เหลือจะเก็บไว้คำนวณ ในวันถัดไปเห็นไหมครับก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย พี วี นะครับเก็บไว้จนถึง หกล้านคะแนนนะครับถ้าเกิดครั้งนี้โตมาปุ๊บก็จับคู่จ่ายทันที โดยรายได้ข้อนี้ครับจะจ่ายสูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อวัน โดยคำนวณวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ จ่ายทุกวันศุกร์ครับ โบนัสรายวันตรงนี้รวมกันจันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมกันได้ก้อนหนึ่ง โอนเข้าวันศุกร์เลย นะครับแล้วก็ในศุกร์ของอาทิตย์นั้นเนี่ยก็จะรวมเข้ารวมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์โอนเข้าศุกร์ถัดไป รายได้ข้อนี้คงไม่งงนะครับ เราเริ่มต้นกับคนสองคนทุกคนเริ่มต้นกับคนสองคนแต่รายได้ที่เกิดขึ้นเราได้ลึกลงไปแบบไม่จำกัดชั้นครับผม ต่อไปครับ จากการที่เราขยายองค์กรตามระบบศูนย์ หนึ่ง สอง สามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณแค่ทำการบริโภคสินค้าซ้ำต่อเดือน เดือนละสองร้อย พี วี ลองมาดูความคุ้มค่าครับลงทุนต่อเดือนเนี่ยสองร้อย พี วี อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคูณไปเลยสิบสองเดือนใช้เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ผมจะบอกงี้นะครับว่าการที่ผมเข้ามาทำธุรกิจเนี้ยภายในหนึ่งปีเนี่ยหรือว่าแปดเดือนสิบเดือนเนี่ยผมมีองค์กร หนึ่งพัน คนแล้วหลังจากได้ หนึ่งพัน คนในเดือนที่สิบเอ็ด สิบสอง ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยคนนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ สมาชิกใต้องค์กรทั้งหมดนะครับก็ต้องบริโภคซ้ำเหมือนกันเพื่อรับรายได้ทุกช่องทาง บริษัทจะฟรีในการบริโภคสินค้าซ้ำให้สองเดือนแรกเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นทุกคนต้องบริโภคสินค้าเพื่อรับรายได้ข้อที่หนึ่งนะครับแล้วก็ข้อที่สองนี้ด้วยแล้วก็ทุกๆข้อในในบริษัท INDEEM Group นะครับ เราบริโภค หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือว่าสองร้อย พี วี สมาชิกใต้องค์กรนะครับสมมติมี หนึ่งพัน คนบริโภคที่สองร้อย พี วี เหมือนกันพี่จะได้รหัสละยี่สิบบาทก็เท่ากับพี่จะมีรายได้ที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ สองหมื่น บาทต่อเดือน อ่า แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ เราอยากได้เพิ่มล่ะ พี่ก็แค่ทำการบริโภคสินค้าซ้ำครับหกร้อย พี วี เปลี่ยนที่เราคนเดียวนะหกร้อย พี วี ตรงนี้ครับไปชนสองร้อย พี วี พี่ได้รหัสละสี่สิบบาทจากยี่สิบเป็นสี่สิบจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มมาแค่ สองพัน พี่ได้ไปแล้ว สี่หมื่น เห็นไหม และรายได้ก้อนนี้จ่ายสูงสุดถึงรหัสละหนึ่งร้อยบาทครับเพียงแค่คุณบริโภคซ้ำที่ หนึ่งพัน พี วี ต่อเดือนนะครับคุณสามารถรับได้ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน จากการบริโภคซ้ำเพียงแค่หลักพันครับ รายได้ข้อนี้ จ่ายทุกสิ้นเดือนครับ จ่ายทุกเดือนครับจ่ายเดือนละหนึ่งครั้งโดยที่ตัวเราครับใช้ระยะเวลาทำงานเพียงแค่สิบนาทีในหนึ่งเดือนคุณมีเวลาครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีในหนึ่งวัน แล้วก็มีฟรีอีกยี่สิบเก้าวัน คุณใช้เวลาทำงานแค่สิบนาทีในหนึ่งเดือนครับเพื่อรับรายได้ก้อนนี้และที่สำคัญรายได้ก้อนนี้หนึ่งครับคุณไม่ต้องสร้างโรงงานผลิตสินค้าเองสองคุณไม่ต้องไปรับออเดอร์สามคุณไม่ต้องไปขายให้ใคร สี่ครับ เรื่องยากๆบริษัททำให้หมดและแบ่งผลประโยชน์มาให้คุณด้วยสุดยอดไหมครับแบบนี้สุดยอดมากๆครับและที่สำคัญรายได้ข้อนี้ครับโตข้างเดียวได้ได้ตังค์ครับลองมาดูครับโตข้างเดียวได้ตังค์เป็นแบบไหน นี่ครับเขาเรียกว่าโตข้างเดียวได้ตังค์คือมีแค่ข้างเดียวไง คุณจะไม่มี bonus cycle แม้แต่บาทเดียวแต่รายได้ข้อนี้จ่ายลึกลงไปถึงยี่สิบชั้นครับคือสองล้านคน และถ้าเกิดโตสองข้างล่ะ คุณจะได้ค่าจับคู่ด้วย รับรายได้ข้อนี้ด้วยครับ จ่ายลึกลงไปถึงยี่สิบชั้นคือสองล้านคนนะครับขั้นต่ำรหัสละยี่สิบบาทครับ และรายได้ข้อนี้จ่ายทุกเดือนครับจ่ายเดือนละหนึ่งครั้งครับ ถ้าเปรียบเทียบนะเพื่อนผมทำงานประจำมาเนี่ยจบปริญญาตรีมาสตาร์ทที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ทำมาสิบปีเงินเดือนเพิ่มมาอีกเป็น สองหมื่น ผมจบกศนกศนมหกครับ ผมทำธุรกิจ INDEEM ครับผมแค่ซื้อซ้ำครับ เดือนละหกร้อย พี วี แค่นั้นเอง ผมสามารถรับรายได้ สี่หมื่น บาทต่อเดือน จากสมาชิกเพียงแค่ หนึ่งพัน คนครับ โดยที่ผมใช้เวลาแค่สิบนาทีครับและที่สำคัญ ผมไม่ต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงครับ แต่เพื่อนผมทำวันละแปดชั่วโมงเพื่อรับเงินเดือน สองหมื่น ครับ ผมทำงาน สิบ นาทีครับ เพื่อรับเงิน สี่หมื่น บาท ซึ่งสามารถเติบโตมาเป็นเท่าไหร่ก็ได้ ในผังองค์กรที่เกิดขึ้นเห็นไหม จาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน เนี่ยก็จาก สี่หมื่น เป็น แปดหมื่น ทันทีเลย แล้วบริษัทจ่ายลดลงไปถึง สอง ล้านคนคือ ยี่สิบ ชั้นของ Binary ครับ รายได้ข้อนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งได้เยอะนะครับ ข้อถัดไปครับ เอาง่ายว่าวันนี้เรามี All Sale ค่าแนะนำด้วย ค่าย Active ของคนขยันละกัน วันนี้ถ้าคุณสมัครมาเป็นไซส์ S Premium นะครับ คุณประชาสัมพันธ์นะครับ กับคนนะครับ เริ่มต้น สี่ คนใน หนึ่ง เดือน ซ้าย สอง ขวา สอง คุณจะได้รับนะครับ All Sale จากยอดขายทั่วโลก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นยอดขายร้อยล้านก็แบ่งมา สอง ล้าน แล้วเอา สอง ล้านนี้ครับ มามาแบ่งให้คนที่ทำคุณสมบัติข้อนี้ได้เท่าๆกันทุกคนนะครับ จ่ายเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราเป็นไซส์ L ล่ะ ไม่ว่าจะเป็น แอล พี เอฟ หรือว่า L Premium คุณทำงานง่ายขึ้นครับ ประชาสัมพันธ์ในเดือนนั้น ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนด้วยตัวคุณเอง คุณจะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วโลก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้ามีร้อยล้านก็แบ่งมา ห้า ล้าน เอา ห้า ล้านก้อนนี้ เอามาหารให้กับคนที่ทำคุณสมบัติข้อนี้ได้เท่าๆกันทุกคนครับผม อ่า ถัดไปครับ รหัสสมาชิกของคุณมีค่ามากๆครับ เลข สาม ตัวท้ายถ้าเกิดไปตรงกับรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาล เอาไปเลย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบนั้น โดยการันตีที่รอบละ ห้าหมื่น บาท และถ้าเกิดเป็นโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ใครที่เป็น L Premium หรือ แอล พี เอฟ เนี่ย บวกเข้าไปอีก สองหมื่นห้าพัน บาท การันตีให้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ต่อหนึ่งรอบครับผม นะ เลขท้ายสมาชิก สาม ตัวของคุณสามารถลุ้นหวยได้ในครั้งแรก ครั้งถัดไปคุณบริโภคสินค้าซ้ำ สองร้อย พี วี คุณก็ได้ลุ้นครั้งถัดไปครับ ตลอดชีวิตและก็ตลอดไป ออเซลข้อที่สามครับ เป็นออเซลสุ่มแจก ยอดซื้อซ้ำทั่วโลกเลยหักมา สามเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่มแจกให้กับคนที่ซื้อ สองร้อย พี วี เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่ซื้อ หกร้อย พี วี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ซื้อ หนึ่งพัน พี วี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ข้อนี้จะเป็นรายได้สุ่มแจกนะครับ ไม่ได้ทุกคนนะ เป็นสุ่มแจกนะครับ เงินโอนเข้าบัญชีเลยนะครับ แล้วนี้ครับ เรายังมีออเซลต่างๆ ออเซลข้อนี้เขาเรียกว่าเป็นออเซลตำแหน่งเกียรติยศครับ ใครก็ตามที่สมัครเข้ามานะครับในไซส์ L นะครับ และประชาสัมพันธ์ออกไปสร้างรายได้ให้ตัวเอง แปดพัน บาท รวมค่าแนะนำ รวมค่า cycle รวมกันได้ แปดพัน บาท คุณเป็น Star Star ครับจะได้รับ Partnership Bonus ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลก ตลอดชีวิตตลอดไปโดยแบ่งเป็น สี่ ไตรมาสครับ ไตรมาสละ หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นนะครับรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นรายได้สะสมไปเรื่อยๆครับจนครบหนึ่งล้านบาท คุณจะอยู่ในตำแหน่ง Millionaire ครับ Millionaire เนี่ยจะมีค่าตำแหน่งครับเป็นเงินประจำตำแหน่งเป็น all sale ประจำตำแหน่งครับทุกเดือนครับ เพียงแค่คุณสร้าง generation ของคุณซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนให้เป็นมนุษย์เงินแสนคุณก็รับโบนัส all sale ข้อนี้ตลอดชีวิตตลอดไปเดือนละหนึ่งครั้ง ส่งต่อมรดกให้ลูกหลานได้ด้วยไม่กลับไปจนอีกต่อไป นะครับหลังจากนั้นครับรายได้ที่เกิดขึ้นก็ขึ้นตามตำแหน่งครับหากมาจากยอดขาย สามเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกตั้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งให้ตั้งแต่ Millionaire ขึ้นไปครับ ห้าสิบ สิบห้า นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด นะครับเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป บอกไว้เลยว่าเยอะมากนะครับล่าสุดพี่ยศเอามาโชว์ก็ สองแสน ครับเฉพาะค่าตำแหน่ง แล้วนี้ครับเรายังมีผลประโยชน์ต่างๆเช่นทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะครับให้กับสมาชิกเนี่ยทำคุณสมบัติได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันในการเริ่มต้นที่นี่คุณบริโภคสินค้าเข้ามาในไซส์ S Premium นะครับ ก็ ห้าร้อย พี วี นะครับเป็นเงินอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทคุณสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันถึงวันละ ห้าพันสองร้อย ตลอดชีวิตแล้วก็ตลอดไปจากการเริ่มต้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคุณจะได้ค่าแนะนำทันทีสามร้อยบาทเมื่อคุณแนะนำไซส์นี้มาด้วยเหมือนกัน สอง นะครับไซส์ L Premium ครับแพ็กเกจ L Premium เรียกซื้อสินค้าที่ ห้าพัน พี วี ในชุด สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คุณสามารถรับรายได้สูงสุดต่อวันถึงวันละ สี่หมื่น บาท ใครก็ตามที่สมัครไซส์นี้เข้ามาและไปแนะนำไซส์นี้ต่อได้คุณจะได้ค่า Active ครับคุณจะได้ค่าแนะนำทันทีเลย สามพัน บาทโดยไม่ต้องรอจับคู่ครับ ไซส์ที่สามครับคือแพ็กเกจไซส์ L Premium Future หรือว่า แอล พี เอฟ ของเรานี่เองแพ็กเกจนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือคุณได้หุ้นของบริษัท INDEEM Holding ครับสองร้อยหุ้นโดยที่คุณไม่ต้องเงินไปลงทุนในบริษัท INDEEM Holding เลยนะครับแพ็กเกจนี้ครับเรียกซื้อสินค้าที่ห้าร้อย พี วี ในแพ็กเกจ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรับรายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อวันค่าแนะนำเฉพาะเดือนนี้นะครับ ใครที่นะครับสมมุติพี่สมัครเข้ามาแล้วพี่ไปแนะนำเพื่อนเป็นไซส์นี้เหมือนกันพี่จะได้ค่าแนะนำทันที หกพัน บาทเฉพาะเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เท่านั้นนะครับหุ้นแจกเท่านี้ครับผม อ่าแล้วลองมาดูครับสิทธิประโยชน์ของแพ็กเกจไซส์ L Premium Future คุณจะได้อะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกครับคุณจะได้หุ้นสองร้อยหุ้นนะครับในบริษัท INDEEM Holding ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัท INDEEM Group นะครับลงทุนนะครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับอะไรที่เป็นโลกใหม่ๆอะไรที่สามารถเติบโตได้คุณก้องจะไปเติบโตด้วยใครที่ดูรายการของคุณก้องอายุน้อยล้านที่ไปสัมภาษณ์คุณท็อปจิรายุใน Bitkub นะครับก็แน่นอนครับดึงมาเป็นหุ้นส่วนกับเรานะครับผมสองนะครับลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ เรียกว่าการพยาบาลที่ดีขึ้นนะครับตอบโจทย์มากขึ้นวันนี้สมมุติคุณจะตรวจเลือดนะครับก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลครับคุณแค่กดมือถือคุณเนี่ยแสดง จี พี เอส จุดที่คุณอยู่ก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลครับที่คุณต้องบอกนะไปหาคุณถึงที่เลยแล้วก็เอาเครื่องไปตรวจเลือดไปเจาะเลือดไปวัดผลเลือดเอาส่งเข้าห้องแลบเสร็จแล้วส่งผลเลือดไปให้คุณถึงที่เลย หนึ่งคือคุณได้ความสะดวกสบายมากขึ้นสองนะครับคุณจ่ายเท่าเดิมผมก็เชื่อว่าคนมีตังค์หรือคนไม่มีตังค์ชอบความสะดวกสบายครับและก็ไม่ชอบการรอคอยผมก็เชื่อว่าธุรกิจนี้จะเติบโตและยิ่งใหญ่มากๆสามครับลงทุนเกี่ยวกับสินค้าและบริการผู้สูงอายุบอกเลยครับทีมงานการแพทย์ของเราเนี่ยที่เป็นวิทยากรเนี่ยหลายๆคนที่อยู่ในองค์กรผมเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับก็สินค้าและบริการยังนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอยู่เลยแต่วันนี้ครับบริษัท INDEEM โฮลดิ้งมองเห็นโอกาสตรงนี้ที่จะผลิตสินค้าตรงนี้ออกมาตอบโจทย์ให้กับสังคมผู้สูงอายุผู้สูงวัยและคนส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้นะครับเอาง่ายว่ามีอายุที่ยืนยาว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีมาขายในประเทศไทยเนี่ยนอกจากนั้นก็เฉพาะสมาชิก INDEEM เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยมีอาหารเสริมที่สามารถชะลอชะลอวัยด้วยนะครับ แล้วก็ชะลอเทโลเมียร์ไม่ให้หดสั้นทำให้อายุยืนยาวก็จะยืนยาวเป็นร้อยๆปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าโครงการตรงนี้จะสามารถตอบโจทย์กับทุกคนทั้งในและเทศได้ด้วยนะครับ สี่ครับลงทุนเกี่ยวกับ ก็สารสกัดของกัญชงและกัญชาครับอย่างที่บอกใครได้ดูคุณก้องนะครับมาไลฟ์สดล่าสุดนะครับคุณก้องได้ไปดูแหล่งปลูกวิธีปลูกนะครับวิธีสกัดสารสกัดเครื่องสกัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและประเทศไทยเป็นประเทศที่นะครับมีสารสกัดของกัญชาเนี่ยที่ดีที่สุดในโลกนะครับบอกไว้เลยว่าถ้าตรงนี้นะครับสามารถนำเข้านะครับแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่สามารถนำเข้านะสามารถทำธุรกิจตรงนี้ส่งออกต่างประเทศได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางสารสกัดเอาไปทำ health care skincare หรือว่าทำเป็นอัดแท่งสารสกัดส่งต่างประเทศเนี่ยผมก็เชื่อว่าธุรกิจนี้นะครับก็จะเจริญนะครับแล้วก็รุ่งเรืองแล้วเริ่มมีกำไรมหาศาลมากๆและที่สำคัญครับวันนี้ครับลงทุนกับบริษัท INDEEM Group นะครับใน INDEEM Group ก็จะมี INDEEM Point นะครับในไซต์ แอล พี เอฟ ก็จะมี INDEEM Point เหมือนกัน INDEEM Point นะครับสามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการในบริษัท INDEEM Group ได้นะครับทาง partner นะครับแล้วก็หุ้นส่วนของบริษัท INDEEM Group นะครับและที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกเลยว่าเราจะใช้สกุลตรงนี้นะครับสกุล INDEEM Point เนี่ยมาแทนที่เงินสดของเราได้ด้วยนะครับบอกไว้เลยว่าสุดยอดมากๆและยังใช้ซื้อหุ้นและในต่างประเทศได้ด้วยนะนะครับใน INDEEM Point ของเราเพราะฉะนั้นวันนี้ครับบอกไว้เลยว่าอะไรที่เติบโตอะไรที่ เป็นนะครับเป็น new นะครับอะไรที่เป็น ใหม่ๆเป็น future เนี่ยนะครับอยู่ใน INDEEM Holding เรียบร้อยแล้วและโครงสร้างห้าธุรกิจนี้นะครับ เราได้หุ้นด้วยครับสองร้อยหุ้น ได้เป็นใบหุ้นได้จดทะเบียนหุ้นได้ถือหุ้นครองร่วมกับคุณก้องอัครนิติพลเจ้าของรายการอายุน้อยล้านเจ้าของบริษัท INDEEM Group นะครับเจ้าของบริษัท INDEEM Holding นี่นะครับสิ่งที่เราจะได้ ลองไปดูกันครับ แล้ววันนี้ครับใครที่เป็นไซส์ แอล พี เอฟ มาหรือว่า L Premium Future มาเนี่ยรับทันทีครับคอร์สออนไลน์ครับจากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างคุณก้องอัครนิพนธ์เนี่ยนะครับเอาง่ายว่าคอนเทนต์นะครับในคอร์ส Make Me Millionaire ครับคุณก้องมาสอนเราเนี่ยแบบฟรีๆครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการเวลาของคนสำเร็จนะครับบอกเลยว่าคอร์สนี้แพงมากเราได้เรียนฟรีทั้งปีครับสองครับผู้กองเบนซ์ครับร้อยร้อยร้อยตำรวจ เอกหรือเปล่าครับร้อยตำรวจเอกศรีทิศอ่ำถนอมครับก็อย่างที่บอกครับผู้กองเบนซ์เนี่ยนะครับเป็นโค้ชมืออาชีพระดับประเทศนะครับที่จะมาสอนเรานะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนี่ยฟรีนะครับเพราะว่าบริษัทจัดการให้แล้วนะครับสามเลยครับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับสูงสุดในบริษัท INDEEM Group บอกไว้เลยว่านอกจากเราจะมี mindset ที่ดีแล้วเนี่ยเราต้องเพิ่ม skill ครับ skill ในการทำธุรกิจ INDEEM ให้ประสบความสำเร็จมีรายได้ สี่สิบแปด ล้านใน สาม ปีเนี่ยทำยังไงวันนี้ครับยิ่งอยู่นานพี่ยศจันทนเสวีเนี่ยก็ยิ่งมี skill มากขึ้นและก็ตกผลึกมากขึ้นวันนี้ครับเราได้เรียนคอร์สนี้ฟรีครับบอกว่าเลยหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วฟรีทั้งปีครับสุดยอดไหมล่าสุดครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเราก็จะได้พบกับครับคุณครูเงาะนะครับคุณครูเงาะรสสุคนนะครับก็มาเป็นวิทยากรนะครับมาเป็นเทรนเนอร์ให้กับพวกเราฟรีๆครับในกลุ่มปิด Facebook เราได้เรียนคอร์สนี้ฟรีจากการที่เราสมัครเข้ามาในชุด แอล พี เอฟ นะครับผม แล้ววันนี้ครับความสำเร็จของครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นจริงได้ INDEEM คือคำตอบครับถ้าวันนี้เราสำเร็จแน่นอนครับตัวเราเนี่ยสบายก่อนเสร็จแล้วครับครอบครัวเราก็สบายด้วยหลังจากนั้นเพื่อนคุณก็สบายด้วย ถ้าคุณมีมากพอแล้วคุณจะแบ่งปันใครก็ได้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับและที่สำคัญครับวันนี้ครับ INDEEM ครับย่างเข้าปีที่สี่ครับแบบมั่นคงนะครับและก็ยั่งยืนนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่สี่อย่างมั่นคงไปกับครอบครัวของเราครับเพราะความสำเร็จของคุณคืองานของเราครับผมสวนธนฤทธิ์นิติทัศนาเกียรติก็ขอขอบพระคุณพี่ๆครับที่ได้รับชมจนจบนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างประโยชน์แก่สังคมและก็ตัวพี่และก็เพื่อนของพี่ๆทุกท่านนะครับให้มาประสบความสำเร็จในธุรกิจที่มีชื่อว่า INDEEM ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม